พี่เอาน้ำอะไรเดี๋ยวหนูไปสั่งให้
พี่เอาชาเขียวเหมือนเดิมเลย
เหรอเอาน้ำอะไรคะ
เอาชาเขียวสองแก้วจ้ะ
ได้ค่ะ
ได้แล้วจ้ะกี่บาทจ๊ะ
40ค่ะ
เฮ้ยแอน ใช่ยายวุ้นเส้นหรือเปล่าอะที่นั่งอยู่ตรงนั้นอะ
ฉันไม่ใช่นะฉันได้ข่าวว่านางพาแฟนใหม่นางมาหาพ่อกับแม่อะ
อ้าวแล้วกับคนชื่อตู่อะ
นางเลิกกันไปนานแล้วนะเห็นเขาพูดกันว่าพ่อแม่นางไม่ชอบอะ
งั้นเราลองไปทักทายดูไหมล่ะ
เออไปดิ
อ้าววุ้นเส้น
อ้าวบีแอน
กลับบ้านมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นั่งก่อนสิ มาได้หลายวันแล้วอะพอดีเราพาแฟนมาหาพ่อกับแม่เราด้วย นี่แฟนเรา พี่นี่แอนกับบีเป็นเพื่อนหนูตั้งแต่มัธยม
สวัสดีครับคุณแอนคุณบี
สวัสดีค่ะ
กลับมาอยู่บ้านกันเหรอ
ใช่อ่ะเรากลับมาทำธุรกิจของพ่อกับแม่ที่บ้านตอนนี้กำลังรุ่งเลยอ่ะ
ฉันก็กลับมาทำงานที่บ้านเหมือนกัน
อย่างนี้เธอก็คงรวยตายเลยละสิ
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกแก แล้วแกจะกลับมาอยู่บ้านอีกนานไหมอ่ะ
ก็จะอยู่เป็นเดือนเลยแหละแก
แล้วแฟนเธอทำงานอะไรไม่ต้องกลับไปทำงานเหรอ
ที่บ้านผมทำสวนผลไม้ส่งออกครับ
ฉันก็เลยให้เขามาช่วยทำงานสวนที่บ้านอ่ะ
โอ้ดีจังทั้งหน้าตาดีทั้งขยัน
แล้วเธอได้ข่าวยายคณาบ้างไหมอ่ะเธอรู้หรือเปล่าว่าธุรกิจนางอะล้มละลายนะ
รู้สิ ฉันก็คุยกับคณะตลอดเลย คณะก็ทักมายืมเงินฉันแสนนึงน่ะ
ฮะ100,000อย่าบอกนะว่าเธอก็ให้ยืมอ่ะ
ใช่ ฉันก็เห็นว่าเราเป็นเพื่อนกัน ฉันก็เลยให้คณะยืมไปตั้งตัวก่อนน่ะ
นี่เธอจะบ้าหรือเปล่าเนี่ยเงินเยอะขนาดนั้นเธอกล้าให้ยืมได้ไง
ใช่ นางก็ทักมายืมฉันนะแต่ฉันอะไม่ได้ให้ไปหรอก เพราะฉันคิดว่าคนอย่างยายคณาไม่มีปัญญาหาเงินมาใช้หนี้ฉันหรอก เธอก็ระวังด้วยละกัน ระวังยายคณามันจะหลอกเอาอะ เออเดี๋ยวฉันซื้อน้ำแล้วก็กลับเลยนะพอดีมีงานต่อ
เคแกไว้เจอกันนะ
เห็นไหมเพื่อนหนูยังมาเตือนเลย ว่าระวังจะโดนหลอก พี่บอกหนูแล้ว ว่าอย่าเอาเงินไปให้คณะยืม
คณะเป็นเพื่อนหนูนะพี่ ตอนเราลำบากคณะก็ช่วยเหลือเราตลอด
แต่ตอนเนี้ยเรากำลังลำบาก ค่าใช้จ่ายก็เยอะ หนูก็ยังเอาเงินไปให้คนอื่นยืม คิดว่าคนอย่างคณะจะมีเงินคืนเหรอ
แต่คณะมีบุญคุณกับเราไว้มากนะ ตอนที่เราไม่มีเงินคณะก็ช่วยเหลือเราตลอด พี่เคยนึกถึงตอนนั้นบ้างไหม
ตอนนั้นมันไม่เหมือนตอนนี้นี่
เห็นแก่ตัวจริง
โถ่เว้ย
ที่นี่บรรยากาศดีจังเลยนะ
ๆ หนูก็ว่างั้นแหละ อ้าวคณะเธอทำงานอยู่ที่นี่เหรอ
อืมใช่
นี่เรามีเรื่องจะคุยด้วยหน่อยสิ
เรื่องอะไรเหรอ
เธอน่ะ
สั่งอาหารกันเถอะพี่หิว
อืม ก็ได้
เราจะรับอะไรดีล่ะ
กะเพราหมูสับละกัน
เอาเหมือนกัน
งั้นพวกเธอรอสักครู่นะ
นี่จะไปคุยอะไรกับคณะ ถ้าเป็นเรื่องเงินพี่ไม่ยอมนะ
ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกนะก็คุยกันตามภาษาเพื่อนเจอกันแหละ
อืม ก็ดี อย่าให้รู้แล้วกัน
อืม เข้าใจแล้ว มานี่หน่อยสิ นี่เงินที่เธอยืมฉัน
คุณเส้นเธอไปเอาเงินมาจากไหนอะ
เงินเก็บฉันกับพี่มารวยน่ะ ฉันเก็บไว้ใช้ร่วมกัน
ไม่เอาหรอกเธอเอาไปเถอะเดี๋ยวเธอมีปัญหากับคุณมารวยนะ
ไม่หรอกน่ะ เธอเอาไปเถอะ พี่เขาคงเข้าใจ เธอก็ช่วยเราไว้มาก เอาไปเถอะ เธอค่อยเอามาคืนฉัน
ขอบคุณเธอมากเลยนะ เธอเป็นเพื่อนที่ดีจริง
ไม่เป็นไร ฉันพร้อมช่วยเหลือเธอ
ๆ ขอบคุณนะ
แก เจ้าของร้านหล่อเนาะดูสิ
จริงแก ทั้งหล่อทั้งแต่งตัวดี แต่เปิดร้านอาหารอย่างนี้ต้องรวยมากๆแน่เลย
อ้าวบีแอนเธอมาด้วยเหรอ
อ้าววุ้นเส้นเธออยู่นี่เอง
มานั่งด้วยกันก่อนสิ
แกมากินข้าวเหรอ
อืมใช่
นี่มันยายคะน้านี่ มาเป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่เหรอ โถโถโถตกอับถึงขนาดต้องมาเป็นเด็กเสิร์ฟเลยเหรอ
น่าสงสารเธอเนาะว่าไหมวุ้นเส้น ได้ข่าวว่ามายืมเงินเพื่อนเหรอสักแสนนึง
ยืมไปก็ไม่รู้จะมีปัญญาคืนหรือเปล่า น่าสงสาร
นี่พวกเธอยังไม่ได้สั่งอาหารนี่
อืมจะสั่งเดี๋ยวนี้แหละ นี่คะน้ามานี่หน่อยสิ
รับอะไรดีคะ
ฉันสองคนเอาน้ำเปล่าก่อนแล้วกันนะเด็กเสิร์ฟ นี่เดินยังไงเนี่ยทำไมถึงล้มได้
นั่นสิ
คณะ เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรขอบคุณนะ
แล้วน้ำของฉันก็หกหมดแล้ว
เกิดอะไรขึ้นครับ วุ้นเส้น
อ้าววุ้นเส้นเธอรู้จักเจ้าของร้านด้วยเหรอ
คือว่า
คือเราสองคนเคยคบกันครับ
ว่ายังไงนะ
พี่ใจเย็นๆนะ
ดีแถมรวยขนาดนี้เธอทิ้งไปได้ไงเนี่ยวุ้นเส้น
อืม จริง
แล้วสรุปเรื่องมันเป็นยังไงเหรอครับ
ก็คณะนะสิเดินยังไงให้ล้มก็ไม่รู้น้ำพวกเราก็หกหมดเลย
ใช่ ถ้าเราสั่งอีกก็ได้จ่ายเงินเพิ่ม
ไม่เป็นไรหรอกครับ เดี๋ยวผมจะให้พนักงานเอาน้ำมาเสิร์ฟให้ใหม่ ส่วนพนักงานของผม ผมจะลงโทษเองครับ
ก็ให้ลาออกไปเลยสิ
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ
ขอโทษนะคะ คราวหลังจะไม่เกิดขึ้นอีก แต่อย่าให้ลาออกเลยนะคะ
นั่นสิ แค่นี้เองถึงขนาดให้ลาออกเลยเหรอ
ถ้าไม่เป็นเราเธอไม่รู้หรอกนะ
รู้อะไรเหรอ พอเธอตู่อย่าไล่คณะออกเลยนะ คณะต้องใช้เงินน่ะ
แหม จับมือถือแขนแฟนเก่าแบบนี้ได้ยังไงอะ นู่น แฟนใหม่เธอไปแล้ว ไม่ตามไปเหรอ
พี่มารวยเราวุ้นเส้นด้วย นี่นะเงิน
ว่ายังไงคะ จะทำยังไงกับพนักงานของคุณ
ผมมีวิธีการจัดการพนักงานของผมครับ เชิญคุณลูกค้ารับประทานอาหารได้อย่างสบายใจเลยครับ
พี่มารวย
ทำไมทำแบบนี้ พี่ไม่ชอบ
วุ้นเส้นกำลังช่วยคณะ คณะกำลังแย่นะ
เธอไม่ต้องเป็นคนดีตลอดก็ได้ พี่รู้นะว่าเธอเอาเงินมาให้คณะ
พี่รู้ได้ไง
กระเป๋าเธอตุงขนาดนั้น หลังจากที่เธอไปคุยกับคณะ กระเป๋าเธอก็แฟบลงนะ
หนูขอโทษพี่มารวย
เธอไม่ได้เอาเงินเก็บของเราไปให้คณะใช่ไหม
ใช่ หนูเอาเงินเก็บของเราไป
นี่เธอ ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ ฉันทำงานแทบตายแต่เธอดันเอาเงินไปช่วยเพื่อนเธอเนี่ยนะ
เดี๋ยวคณะก็เอามาคืนนะพี่
วันไหน เดือนไหน ปีไหน เผลอๆไม่ได้คืนด้วยซ้ำ
คืนสิ หนูเชื่อใจเพื่อนของหนูนะ
ฉันจะคอยดูแล้วกัน ไหนล่ะเพื่อนของเธออะที่จะเอาเงินมาคืนอะ
พี่ก็รอก่อนเถอะนะ
พี่ก็รอมาตั้ง6 เดือนแล้วนะ พี่เหนื่อย
นี่วุ้นเส้นกำลังทำอะไรกันอยู่หรอ
อ๋อ พวกเรากำลังพรวนดินทำสวนกันอยู่น่ะ
นี่เงินที่คณะยืมเธอไปอ่ะ มันคืนหรือยังอ่ะ
ก็ยังสิเว้ย ฉันทำงานหน้าดำหน้าแดงอ่ะ จะเอาเงินไปเสพสุขซะหน่อย แต่นี่อะไร เอาเงินไปให้ใครก็ไม่รู้
คณะก็เพื่อนของหนูนะ
ได้ข่าวว่าคณะมันเปิดคาเฟ่ใหญ่โตมากเลยนะ คาเฟ่ที่เราไปกินเมื่อ6 เดือนที่แล้วอะ ได้ข่าวว่าไปเซ้งร้านมาจากเจ้าของเก่าอะ
ตู่น่ะเหรอ แล้วตอนนี้ตู่ไปอยู่ที่ไหนแล้วล่ะ
แล้วจะถามหามันทำไม
ก็ไปอยู่ต่างประเทศนะสิ นี่คณะมันมีดีขนาดเนี้ย มันคงลืมเธอไปแล้วแหละ
คณะ
คณะฉันเอาเงินมาคืนเธอน่ะ ถึงฉันจะมีดีแต่ฉันก็ไม่เคยลืมเธอเลยนะ นี่เงินที่ฉันยืมเธอ และอีกส่วนหนึ่งเป็นค่าตอบแทนของเธอ
โอเค
คณะขอบคุณเธอมากๆเลยนะ แต่เงินอีกส่วนฉันคงรับของเธอไว้ไม่ได้หรอก
รับไว้เถอะ เธอคอยช่วยเหลือฉันต้องมีค่าตอบแทนสิ
ขอบคุณเธอมากๆเลยนะคณะ
เอาเถอะ จะรวยจะจนก็คนเหมือนกัน วันนี้ฉันไม่ลงโทษเธอหรอก ไหนๆก็จะได้เป็นเจ้าของร้านนี้อยู่แล้ว
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ว่าแต่คุณจะเซ้งร้านที่นี่จริงๆเหรอ
ใช่ ฉันต้องไปทำงานที่ต่างประเทศบ่อยๆ ก็เลยว่าจะไปอยู่ที่นู่นซะเลย ฉันน่ะ แค่เปิดคาเฟ่เล่นๆเฉยๆ เดี๋ยวต่อไปเนี้ยคณะก็จะได้เป็นเจ้าของคาเฟ่คนใหม่แล้วนะ
ได้เลยค่ะ
ฉันขอบคุณเธอมากๆเลยนะ ฉันขอโทษที่มองเธอผิดไป
ไม่เป็นไรหรอก ฉันไม่ถือโทษโกรธคุณหรอก
ขอบคุณเธออีกครั้งนะคณะ
อืม
ส่วนเธอบี เห็นไหมเพื่อนกันเขาไม่ลืมกันหรอกนะ
ถึงฉันจะเคยตกอับและเคยจน แต่ฉันก็มีทางเอาตัวรอดได้นะ ขอโทษละกันที่ฉันเคยไปยืมเงินเธอ วุ้นเส้นพี่มารวย วันนี้คณะอยากจะเลี้ยงอาหารที่คาเฟ่ของคณะ คณะอยากตอบแทนทั้งวุ้นเส้นแล้วก็พี่มารวย ไปกันเถอะ